นี่ มีใบตรงไหนเขาก็ออกลูกเป็นพวง นะคะ สามารถทำกับข้าวได้หลากหลายเลยนะคะนี่คือ ต้นมะอึกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ เขาจะออกตรงซอกใบเลยนะคะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ ตรงไหนมีใบเขาออกดูในหนึ่งก้านนะมีไม่รู้กี่สิบสุกแล้วนะคะนี่เริ่มแก่จัดแล้วถ้าแก่จัดสีเขาจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวจะให้ดูผลแก่เขานะคะประโยชน์ของเขาก็เอาไปทำน้ำพริกใบเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลย มะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะทุกคน เวลาเขาจะ สุกนะคะเขาจะสีเหลืองอย่างนี้สวยงามมากนะคะ เอาไปตำน้ำพริกหรือ เอาไปตำพื้น ปรากฏว่าเขาเกิดเฉยเลยแล้วต้นโตมากเพื่อนๆ ผลดกมากๆอันนี้คือผลอ่อนของเขานะคะ แล้วในต้นเดียวกันนะคะก็มีลูกที่สุกแล้วนะคะนี่เริ่มแก่จัดแล้วถ้าแก่จัดสีเขาจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวจะให้ดูผลแก่เขานะคะประโยชน์ของเขาก็เอาไปทำน้ำพริก กำลังแก่จัดมากๆนะคะมะอึกนี้ก็เป็น พืชตระกูลเดียวกับมะเขือพวงนะคะ เขาจะมี เนี่ยเขาออกลูกเป็นพวงนี้เลยนะใช้ไม้เพราะว่า หนามเต็มเลยนะคะเพื่อนๆดู ลูกเล็กๆเขานี่กำลังออกอีกนี่ แม้กระทั่งก้านใบเขาก็มีหนามนะคะเพื่อนๆนี่ กำลังจะได้กินแล้วเพื่อนๆเขากำลังออกลูกอ่อนๆเยอะแยะเลยนะคะนี่พื้น ปรากฏว่าเขาเกิดเฉยเลยแล้วต้นโตมากเพื่อนๆ ผลดกมากๆอันนี้คือผลอ่อนของเขานะคะ แล้วในต้นเดียวกันนะคะก็มีลูกที่ใบเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลย มะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะ ลูกเหลืองๆแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเขี่ยให้ดู นี่ใบเขาร่วงนี่ลูกเขาทุกคน โอ้เพื่อนๆนี่ข้างล่างนี่มองเห็นชัดไหมคะนี่ นี่ ทางนู้นก็จะสุกเยอะเลยนะคะนี่ ในกิ่งหนึ่งในก้านหนึ่งเขาสามารถออกได้ตั้งหลายพวงนะผลที่ใกล้จะสุกของเขานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ เขาจะออกตรงซอกใบเลยนะคะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ ตรงไหนมีใบเขาออกดูในหนึ่งก้านนะมีไม่รู้กี่สิบพื้น ปรากฏว่าเขาเกิดเฉยเลยแล้วต้นโตมากเพื่อนๆ ผลดกมากๆอันนี้คือผลอ่อนของเขานะคะ แล้วในต้นเดียวกันนะคะก็มีลูกที่ เยอะแยะเลยเขาออกตามข้างๆใบตรงไหนมีใบนี่ มีใบตรงไหนเขาก็ออกลูกเป็นพวง นะคะ สามารถทำกับข้าวได้หลากหลายเลยนะคะนี่คือ ต้นมะอึกนะคะน้ำพริกกะปิหรือใส่ในส้มตำก็อร่อยนะคะทำให้รสชาตินัวยิ่งขึ้นนะคะนี่คือต้นมะอึก หลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะ ใบเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลย มะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะนี่ มีใบตรงไหนเขาก็ออกลูกเป็นพวง นะคะ สามารถทำกับข้าวได้หลากหลายเลยนะคะนี่คือ ต้นมะอึกนะคะกำลังแก่จัดมากๆนะคะมะอึกนี้ก็เป็น พืชตระกูลเดียวกับมะเขือพวงนะคะ เขาจะมี เนี่ยเขาออกลูกเป็นพวงนี้เลยนะกำลังแก่จัดมากๆนะคะมะอึกนี้ก็เป็น พืชตระกูลเดียวกับมะเขือพวงนะคะ เขาจะมี เนี่ยเขาออกลูกเป็นพวงนี้เลยนะกำลังแก่จัดมากๆนะคะมะอึกนี้ก็เป็น พืชตระกูลเดียวกับมะเขือพวงนะคะ เขาจะมี เนี่ยเขาออกลูกเป็นพวงนี้เลยนะ นี่ เขาจะออกตามใบนะคะเพื่อนๆดู เนี่ยตรงไหนมีใบเขาจะออกตรงนั้นเลยค่ะเนี่ย ใบเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลย มะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะทุกคน โอ้เพื่อนๆนี่ข้างล่างนี่มองเห็นชัดไหมคะนี่ นี่ ทางนู้นก็จะสุกเยอะเลยนะคะนี่ ในกิ่งหนึ่งในก้านหนึ่งเขาสามารถออกได้ตั้งหลายพวงนะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ เขาจะออกตรงซอกใบเลยนะคะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ ตรงไหนมีใบเขาออกดูในหนึ่งก้านนะมีไม่รู้กี่สิบพวงเลยนะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็มีดอกนะคะต้นนี้เราได้กินอีกหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะดู เขาออกตามซอกใบเลยนะน้ำพริกกะปิหรือใส่ในส้มตำก็อร่อยนะคะทำให้รสชาตินัวยิ่งขึ้นนะคะนี่คือต้นมะอึก หลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะ ใบเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลย มะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะเขาจะให้เรากินได้อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว ดูนะคะเพื่อนๆต้นเขาใหญ่แล้วก็ลูกเขาดกมากเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่น นู่น เดี๋ยวคุณน้อยให้ดูนี่ผลที่ใกล้จะสุกของเขานะคะ ต้องได้อร่อยมากไปใส่น้ำพริกใส่ตำส้มตำจะทำให้นัวยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ นี่ เขาจะออกตามใบนะคะเพื่อนๆดู เนี่ยตรงไหนมีใบเขาจะออกตรงนั้นเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ เขาจะออกตรงซอกใบเลยนะคะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ ตรงไหนมีใบเขาออกดูในหนึ่งก้านนะมีไม่รู้กี่สิบ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ เขาจะออกตรงซอกใบเลยนะคะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ ตรงไหนมีใบเขาออกดูในหนึ่งก้านนะมีไม่รู้กี่สิบนี่ เขาเริ่มกำลังจะสุกแล้วนี่สีเหลืองๆเห็นไหมคะนี่ ให้ดูชัดๆเลยก็มีหลายพวงมากที่กำลังจะสุกนะคะนี่คือ ผลที่ใกล้จะสุกของเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอันตรายก็ต้องระมัดระวัง อันนี้เขาเกิดขึ้นเองนะคะครูน้อยซื้อ มะอึกแล้วก็มาตำน้ำพริกกะปิเสร็จแล้วก็เอาเทลงไปเขาก็มีลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูชัดๆเลยมะอึกต้นเดียวนะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่เขากำลังจะสุกแล้วนะคะทุกคนพวงเลยนะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็มีดอกนะคะต้นนี้เราได้กินอีกหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะดู เขาออกตามซอกใบเลยนะนี่ เขาเริ่มกำลังจะสุกแล้วนี่สีเหลืองๆเห็นไหมคะนี่ ให้ดูชัดๆเลยก็มีหลายพวงมากที่กำลังจะสุกนะคะนี่คือเขาเวลาเขาจะ สุกนะคะเขาจะสีเหลืองอย่างนี้สวยงามมากนะคะ เอาไปตำน้ำพริกหรือ เอาไปตำเพื่อนๆดูนะคะ อุ้ยปลูกต้นเดียวได้กินเยอะโอ้โอ้ดู คุณน้อยไม่เคยเปิดดูข้างในดูนะคะเริ่มสุกกันเยอะแล้ว แล้วก็มีลูกอ่อนอยู่อีก ได้อร่อยมากไปใส่น้ำพริก ใส่ตำส้มตำจะทำให้นัวยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีดอกด้วยนี่มีดอกขึ้นใหม่ๆแสดงว่าต้นนี้ เพื่อนๆดูนะคะ อุ้ยปลูกต้นเดียวได้กินเยอะโอ้โอ้ดู คุณน้อยไม่เคยเปิดดูข้างในดูนะคะเริ่มสุกกันเยอะแล้ว แล้วก็มีลูกอ่อนอยู่อีก เยอะแยะเลยเขาออกตาม ข้างๆใบตรงไหนมีทุกคนได้อร่อยมากไปใส่น้ำพริก ใส่ตำส้มตำจะทำให้นัวยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เพื่อนๆดูนะคะ อุ้ยปลูกต้นเดียวได้กินเยอะโอ้โอ้ดู คุณน้อยไม่เคยเปิดดูข้างในดูนะคะเริ่มสุกกันเยอะแล้ว แล้วก็มีลูกอ่อนอยู่อีก ใช้ไม้เพราะว่า หนามเต็มเลยนะคะเพื่อนๆดู ลูกเล็กๆเขานี่กำลังออกอีกนี่ แม้กระทั่งก้านใบเขาก็มีหนามนะคะเพื่อนๆเยอะแยะเลยเขาออกตาม ข้างๆใบตรงไหนมีน้ำพริกกะปิหรือใส่ในส้มตำก็อร่อยนะคะทำให้รสชาตินัวยิ่งขึ้นนะคะนี่คือต้นมะอึก หลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะ นี่เขาจะให้เรากินได้อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว ดูนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาใหญ่แล้วก็ลูกเขาดกมากเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่น นู่น เดี๋ยวคุณน้อยให้ดูนี่ นี่คือต้นมะอึก ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะมะอึกนี่ เพื่อนๆดูต้นเขามีหนามนะคะ แม้กระทั่งใบเขาก็มีหนามดูนะคะนี่ ให้ดูชัดๆ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอันตรายก็ต้องระมัดระวัง อันนี้เขาเกิดขึ้นเองนะคะ คุณน้อยซื้อ มะอึกแล้วก็มาตำน้ำพริกกะปิ เสร็จแล้วก็เอาเทลงพื้นเพื่อนๆดูนะคะ อุ้ยปลูกต้นเดียวได้กินเยอะโอ้โอ้ดู คุณน้อยไม่เคยเปิดดูข้างในดูนะคะ เริ่มสุกกันเยอะแล้ว แล้วก็มีลูกอ่อนอยู่อีก นี่ เขาจะออกตามใบนะคะเพื่อนๆดู เนี่ย ตรงไหนมีใบเขาจะออกตรงนั้นเลยค่ะเนี่ย ได้อร่อยมากไปใส่น้ำพริก ใส่ตำส้มตำจะทำให้นัวยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ เยอะแยะเลยเขาออกตามข้างๆใบ ตรงไหนมีทุกคน นี่ กำลังจะได้กินแล้วเพื่อนๆ เขากำลังออกลูกอ่อนๆเยอะแยะเลยนะคะนี่ ทุกคน เขาจะให้เรากินได้อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว ดูนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาใหญ่แล้วก็ลูกเขาดกมากเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่น นู่น เดี๋ยวคุณน้อยให้ดูนี่ใช้ไม้ เพราะว่า หนามเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ดู ลูกเล็กๆเขานี่กำลังออกอีกนี่ แม้กระทั่งก้านใบเขาก็มีหนามนะคะเพื่อนๆ ลูกเหลืองๆแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเขี่ยให้ดู นี่ใบเขาร่วงนี่ ลูกเขาพื้น ปรากฏว่าเขาเกิดเฉยเลยแล้วต้นโตมากเพื่อนๆ ผลดกมากๆ อันนี้คือผลอ่อนของเขานะคะ แล้วในต้นเดียวกันนะคะ ก็มีลูกที่นี่